ครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีคลิปส่งท้ายประจำค่ำคืนนี้นะครับ คือ ดาวโจนส์โจนโจนโจน โอเคนะครับ เมื่อวันศุกร์เสียดายมากครับ หนึ่งแต้มบนล่าง ไม่เป็นไรครับ วันนี้ขอแก้มือครับ <laughs> แต่รอบแรกก็รบกวนเบาๆไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงดาวโจนส์ตัวเปิดก่อนนะครับ ดาวโจนส์เปิด สี่เจ็ดสามบวกหนึ่งหนึ่งนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายเป็นสองลักษณะนะครับ คืออันนี้คือกลุ่มเลขคี่ถูกไหมครับ มันจะขาดอยู่ ห้าเก้านะครับ ห้าเก้า เก้าห้า โดยประมาณนี้ ถ้ามาชุดนี้ห้าเก้าต้องขออภัยนะครับ แต่เพราะเพราะผมจับจากตัวปิดนะครับ ผมจับจากตัวปิดเป็นการทดลองสูตรไปในตัวครับ ท่านจะตามหรือไม่ตามก็ต้องพิจารณาดูดีๆนะครับ ดาวโจนส์เมื่อคืนวันศุกร์ปิด สองหกสอง เจ็ดสี่ ใช่ไหมครับ วันนี้ดาวโจนส์เด่นครับ สองหก ครับ ขารูดขาวิ่ง ฟันสองครับ ขารูดขาวิ่งฟันสองนะครับ เจาะครับ เดี๋ยวจะมีจับคู่ให้ดูนะครับ เจาะครับ ศูนย์สอง หนึ่งสอง หกสอง แปดสองครับ แล้วก็ชุดสู่ชุดหกครับ ศูนย์หก หกหก อ่า แล้วก็มีแถมให้สองหางครับ หกอ๋อใช่ มีแถมให้สองหางคือเบิ้ลสองสอง กับศูนย์ห้าครับ แล้วถามว่าทำไมถึงเผื่อ เดี๋ยวจะอธิบายฟังนะครับ จะอธิบายฟัง ผมมองดูแล้วถ้าปิดบวก เอากรณีถ้าปิดบวกผมชอบท้ายหก ท้ายหกนะครับ ชอบท้ายหก ซึ่งถ้าบวก ซึ่งถ้า ท้ายหกอยู่บนจะคู่กับหกสอง ถ้าหกอยู่ล่างจะคู่กับแปดหก ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะจับคู่ให้นะครับ ทำไมถึงวางชุดนี้ สองหนึ่ง ห้าศูนย์ เอ้ย ขอประทานโทษครับ หนึ่งสองห้าศูนย์ เพราะมันคู่กันไง สังเกตได้ผมจับอยู่มันจะส่วนมากจะคู่กัน ไม่ ไม่หนีไปไหน ถ้ามาในรอบแปดหางเนี่ย มันต้องเด้งบนล่างครับ สองสอง หกศูนย์ แล้วก็หกสอง อันนี้กรณีปิดบวกนะครับ ปิดบวก ถ้าท่านใดอยู่ดึกต้องดูแนวทางหุ้นก่อนครับ นี่คือปิดบวก เดี๋ยวจะมีเน้นให้ตัวเดียวครับ เดี๋ยวจะมีเน้นให้ตัวเดียว แล้วก็ สองแปด หกหก อ่า เฉลี่ยแล้วไอ้ที่วนจับอยู่แปดหางเนี่ยมันจะอยู่ในสี่ประมาณสี่คู่นี้ครับมันจะไม่ไปไหนถ้ากรณีถูกต้องนะครับ เพราะผมมองไว้เมื่อมันปิดสิบแต้มเบิ้ลมันปิดสิบแต้มเบิ้ลโอกาสที่จะปิดสิบแต้มเบิ้ลก็เป็นไปได้คือสองแปดหกหก แต่วันนี้ที่ชอบคือที่ชอบวันนี้คือ เม็ดเดียวครับชอบนะจะมาหรือไม่มาต้องขออภัยก็ไว้ก่อน หกสองให้ขอโทษครับ ท่านลองมาจับคู่เอาแล้วกันนะครับ ชอบอยู่สองหางนี้เอ้ยชอบอยู่หนึ่งตัวนี้ครับท่านไปลองจับคู่เอาซึ่งผมลองจับคู่ให้แล้วมันก็จะตรงกันอยู่ประมาณนี้นะครับคือหกสองศูนย์ศูนย์ แล้วก็มีแปดแปดสองหกอ่าประมาณนี้มันก็อยู่มันอยู่ประมาณนี้เนี่ยเพราะแต่ผมว่าน่าจะท้ายศูนย์เอ้ยขอโทษครับขอโทษครับสองน่าจะอยู่บน สอง สองคู่กับศูนย์ผมว่า ถ้าให้เน้นก็คือ สองหกศูนย์ศูนย์ สองหกศูนย์ศูนย์สวยครับสองหกศูนย์ศูนย์สวยเพราะหนึ่งถามว่าทำไมถึงเอาเบิ้ลเพราะหนึ่งเปิดเบิ้ลมีเบิ้ลด้วยและอีกอย่างวันนี้นิเคอิ เบิ้ล นิเคอิเบิ้ลหกหกใช่ไหมครับเบิ้ลหกหก โอกาสที่จะเป็น ชุดที่ชอบสองแปดหกหกเอ้ยขอโทษครับหกสองศูนย์ศูนย์กับสองแปดหกหกสองคู่นี้ชอบครับสองคู่นี้ชอบ ลองพิจารณาดูก็ได้ก็ได้นะครับในเมื่อ มันยังเจาะไม่ถูกใจก็ไม่เป็นไรครับยังเดินไม่ถูกใจก็ตามท่านอื่นก่อนก็ได้แต่ฟังเข้ามาฟังผมคิดวิเคราะห์ได้ไม่เป็นไรครับ เนาะมองแบบกว้างๆนะครับยังไงรอบแรกก็รบกวนแทงไปเบาๆก่อนแล้วกันนะครับแต่ถ้ามากลุ่มเลขคี่ห้าเก้าต้องขออภัยนะครับถ้ากลุ่มเลขคี่ห้าเก้าผมก็ว่าสิบแต้มถ้าสิบแต้มก็เป็นหนึ่งเก้าถ้ากลุ่มกลุ่มนี้นะผมว่า ผมว่าก็น่าจะเป็นหนึ่งเก้า หนึ่งเก้ากับห้าห้าเพราะผมมองไว้ มันก็จะประมาณผมมองไว้ที่มันก็จะ ประมาณนี้คือสิบแต้มคือเน้นสิบแต้มเป็นหลักไว้ก่อนสำหรับถ้ากรณีห้าเก้านะครับกรณีห้าเก้าแต่ท่านไม่สนใจชุดห้าเก้า ก็ไม่เป็นไร เพราะผมไม่ได้ฟันชุดห้าเก้านะครับผมฟันสองหกโอเคนะครับขอให้ร่ำรวยดาวโจนส์คืนนี้นะครับ สำหรับสำหรับหวยรัฐบาลต้องขออภัยนะครับขออภัยแล้วก็สำหรับขาขาเจาะดาวลาวพัฒนาก็ต้องขออภัย มาจะเด่นนะครับตัวฟันมาแต่ตัวฟันเดินยาวมากนะครับเดิน น่าจะ สามสี่ รอบยังต่ำนะครับ ผมมองข้ามไปจริงนะมองหก หกแต้มบนล่างแต่ดันไม่จับสอง หกดันไม่จับหก ดันไปเน้นศูนย์ต้องขออภัยจริงครับสำหรับขาเจาะนะและขารูดขาวิ่งยาวไปครับยาวไปดาวไอ้ลาวพัฒนานะครับโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับขอให้รวยดาวโจนส์ครับขอให้รวยดาวโจนส์เดี๋ยวสักครู่ผมดูเป็น real time เลยตอนนี้มันบกมัน ถ้ามันลงโหของถ้ามันลงลบ <laughs> ถ้ามันลงลบทำไง ถ้ามันลงลบก็สองหกครับถ้ามันลงลบก็สองหกเอาง่ายๆตอนนี้ถ้าลงลบไม่ต้องมาจับคู่เหมือนผมนะเพราะมันไม่มีทางเป็นไปได้แต่สองหกศูนย์ศูนย์ทั้งบนทั้งล่าง คือชุดเดียวกันเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกที เดี๋ยวสักครู่นะครับ คลิปนี้เรียวมากนะครับ อ้าวแล้วตารางหุ้นไปไหนนะสักครู่สักครู่สักครู่ใจเย็นครับ จะให้ยืนยันว่าสองหกมันคู่กับศูนย์ศูนย์ไม่ว่าบวกหรือลบ อ่าโอเค อ่าคู่นี้สองนี่ครับคู่นี้นะ อ่านี่ไม่ว่าบวกลบมันก็จะสองหกหก สองหกศูนย์ไอ้หกสองศูนย์ศูนย์ก็ประมาณนี้นะครับโอเคนะครับลองพิจารณาดูตอนนี้มัน มันบวกมาเยอะแล้ว <laughs> มันบวกมาเยอะแล้วไอ้คู่เราก็อุตส่าห์จับคู่ให้ซะอย่างสวยงามตามท้องเรื่องดันทะลึ่งกันลงลบอีกโอเคนะครับเน้นสองหกเม็ดเดียวครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ